ชีวิตคุณจะแก่ลงทันทีถ้าขาดสิ่งนี้นะครับ หลายคนนะครับอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมคนแก่บางคนดูมีชีวิตชีวาจังเลย ดูแบบเขากระฉับกระเฉงออกกำลังกายในสวนลุม ขับรถบางคนขับฮาร์เลย์เดวิสันบางคนแบบขับ chopper คันใหญ่ๆ ดูแล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใส เอ๊ะทำไมคนแก่บางคนอายุก็ใกล้เคียงกันทำไมเขาดูแบบอยู่บ้านรอหลานมาหา นะครับหรือว่าอยู่แบบอยู่ไปวันๆรอวันตาย คนสองคนนี้ต่างกันยังไงนะครับมีงานวิจัยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าตัวเราไม่มีคุณค่าแล้วนะครับเราจะค่อยๆป่วย แล้วเราจะค่อยๆหมดแรงแล้วก็แห้งตายไปมีงานวิจัยบอกว่าเวลาที่เรานะครับไร้ซึ่งความปรารถนาแล้วไม่รู้จะอยู่บนโลกใบนี้ไปทำไมอยู่ไปวันๆหนึ่งวันๆหนึ่งผลสุดท้ายเราจะไม่ค่อยออกกำลังกายเราจะไม่ค่อยดูแลสุขภาพเราจะไม่ค่อยอยากตื่นมาตอนเช้าเราจะรู้สึกว่าโหตื่นมาตอนเช้าก็เป็นแค่วันวันหนึ่ง ที่ไม่ได้แตกต่างจากวันอื่นนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าผมได้เรียนรู้เรื่องนี้จากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะครับผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสมัยก่อนผมเคยถูกสอนว่าให้ดับความปรารถนาซะเพราะความปรารถนามันไม่ดีแต่ในทางกลับกันนะครับผมได้เรียนรู้จากอาจารย์บัณฑิตว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้เราสร้างความปรารถนาขึ้นมาเมื่อไหร่ความปรารถนาเราหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับมันจะทำให้พลังชีวิตเราหายไปด้วยเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกับต้นไม้ต้นไม้จะมีแค่เติบโตกับแห้งเหี่ยวตายไปเท่านั้นต้นไม้แทบจะไม่อยู่คงที่เลยนะครับขนาดบอนไซเล็กๆที่เราสตาร์ฟไว้เนี่ยมันยังพยายามผลิดอกออกใบเลยพยายามจะเติบโตมนุษย์ก็เช่นกันนะครับมนุษย์มีสิ่งหนึ่งก็คือธรรมชาติคือต้องเติบโตเติบโตไม่ได้หมายความว่าโลภเติบโตไม่ได้หมายความว่ามักใหญ่ใฝ่สูงเติบโตไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาเปรียบคนอื่นไม่ใช่ครับตอนผมจบหมอนะครับผมรู้สึกว่าผมถึงเป้าหมายแล้วแล้วหลังจากนั้นผมไม่มีความปรารถนาใดๆเกิดขึ้นผมก็ใช้ชีวิตแบบ อยู่ไปวันๆตรวจคนไข้ไปทำงานไปรูทีนแต่ผมรู้สึกว่าตื่นมาผมไม่มีพลังเลยหมายความว่าผมจบตอนอายุ 25 ปีแล้วผมรู้สึกว่าผมแก่เลยตั้งแต่อายุ 25 ปีผมอยากจะบอกเคล็ดลับให้ว่าทำไมตอนนี้ผมถึงกลับมามีไฟแบบนี้เพราะว่าวันหนึ่งผมเกิดนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะช่วยให้คนไทยเนี่ยมีแต่ชายและหญิงที่สุขภาพดีผมไม่มีเงินผมไม่ได้เกิดมาในบนกองเงินกองทองผมไม่ได้แบบมีเงินเป็นพันล้านผมไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือผมค่อยๆเปิดเพจขึ้นมาเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับค่อยๆให้ความรู้ด้านอาหารโภชนาการการออกกำลังกายและ mindset ต่างๆที่ทำให้ แฟนๆในเพจผมเนี่ยสามารถเอาความรู้ไปใช้แล้วทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นผลสุดท้าย อาจจะมีคนประมาณสักล้านหนึ่ง2 ล้านหรือกี่คนก็ไม่รู้ที่เอาความรู้จากผมไปแล้วไปเปลี่ยนชีวิตแล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ ที่มีสุขภาพดีขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ปลุกผมขึ้นมาจากคนที่หมดหวังและรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรและมาถึงเป้าหมายชีวิตในการจบหมอและกลายเป็นคนที่ตอนนี้รู้สึกเป็นเด็กขึ้นรู้สึกเยาว์วัยรู้สึกว่าตัวเองยังอายุ15อยู่เพราะรู้สึกว่ามันยังมีความรู้อีกหลายๆอย่างพยายามพัฒนาตัวเองในการพูดแต่ก่อนผมเป็นคนพูดติดอ่างพัฒนาทุกอย่างเลยครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถสื่อสารได้ดีขึ้นสื่อสารให้คนเข้าใจได้มากขึ้นดังนั้นใครที่เอาความรู้ผมไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองผอมลงสุขภาพดีขึ้นลดการกินยาได้รบกวนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆเขาจะได้เห็นว่านี่คือผลจากการที่พอเราให้ความรู้เสร็จปุ๊บมันก็กำลังจะเปลี่ยนประเทศนี้ดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่มีความปรารถนาอะไรแล้วรู้สึกว่าทำงานไปเดือนเดือนหนึ่งนะครับลองมาหาดูสิครับ ความปรารถนาอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้แต่อะไรก็ตามที่เราคิดเพื่อทำให้คนชีวิตคนอื่นดีขึ้นเพราะว่าชีวิตเราพอแล้วไงให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นผมบอกได้เลยว่านั่นจะเป็นจุดประกายความฝันแล้วทำให้คุณย้อนอดีตไปเหมือนผมตอนนี้ผมเลยเหมือนเด็กที่อายุ15แล้วมีความฝันที่พุ่งพล่านมากที่อยากจะช่วยให้คนไทย และ AEC มีแต่ชายและหญิงที่สุขภาพดีรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียความรู้แบบนี้สามารถแชร์ได้แล้วก็เจอกันนะครับในไลฟ์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ตอน 1 ทุ่ม นะครับผมจะมาให้ความรู้เจ๋งๆผ่านไลฟ์นะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับ